อัดแม่งเลยสัตว์ช่างแม่งละ
Funny. They pass beneath me doing the
เล่นกับพวก มึง
นี่คือมึงจะถ่ายคลิปจริงๆเห
same thing day after
รอ
ก็กูว่าไงสัตว์
day.
อ่ะกูถ่าย บ้างได้ไหมอยากถ่ายเหมือนกันนะ
I fell in love with the
เนี่ย
เดี๋ยวกูถ่ายไว้ให้เฮียพอ
crag beast.
กูเบื่อกูถ่ายของตัวเองดีกว่าบอกริเวนจังเกิลแบบคนตีนฮะเฟเวอร์มามันจะเอาคอร์ซัสมามากกว่า
เออมันก็ได้แหละ โอมกูไปขี้อีกละ
พี่องไปขี้ซะแล้ว
ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้มั้งสัตว์
<laughs> Majestic! <laughs> Is that what I'm supposed to?
ท่านโอมไปขี้ซะแล้ว
ขนาดเรียกกูยังไม่เรียกพี่เลยเรียกโอมต้องเรียกพี่ด้วยวะ
บอกว่าท่านโอมท่านโอมเนี่ยได้ ท่านโอมกูเหมือนคนปวดขี้ท่านโอม
กระจอกว่ะ โอมหนีไปขี้แล้ว เฮ้ยตรงป่าตรงป่าเห็น ปะ
Ready to crush that?
เห็น
Oh, please say yes.
เห็น
ยาสุยยาสุย
เห็นเนี่ย
ยาสุย
เห็น ยาสุยโอมันอยู่ตรงนั้นอะ
บีบสิ ครับลูก
I wish mountains
บีบแล้วครับ เสร็จ
แฟด
ไอ้เหี้ยแฟด
สวย โอมเกียงขี้อยู่เลย
โอมมินเนี่ยออกมาแล้วโอมอย่าเพิ่งขี้ หยุดดูบล็อกเล่นก่อนเล่นเองก็ได้
Oh, mages. I love the way they squish.
โอมมันไปขี้ไปสร้างบ้านในห้องน้ำอ่ะ
รู้แม่ง กูว่ากูจะต้องใช้สมัยนะเนี่ยถ้าวอลลัสไม่ช่วยกูยิงเนี่ย
กูมึงใส่สมัยไปเถอะแล้วมึงค่อยไปเก็บสมัยที่อื่น
โหลจ้ามาแล้ว
เอ็ดเคเรียกแฟดได้นี่ทำให้ยาโอะได้เลย
เออนะฮะเราเรียกแฟตให้ยาสึโอะได้ไงเราเก่ง
เราเก่งเราเก่ง ความคิดเรา
They say I'm made of petricite. I say I'm made of guts.
มันจะกัดกูปะวะ
แต่กูเก็บสมัย ไว้ใช้กับตัวเนี้ยไอ้สัตว์
กูกลัวแม่งกัดกูหนีเหี้ย
มีเหี้ยจริงๆ
Ha ha ha! This never gets
โอมถ้าเอดีมึงหลับในขึ้นมานะ
ไม่หลับหรอก ดูชื่อเขาดิ อีโคติกไหมล่ะไอ้สัตว์
I love walking.
เตเคลคิดเบอร์
It sounds like thunder.
เตเคลคิดเบอร์เตเคลอนิเมะคันเซิลเมชั่นไปเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์ทำไมไม่มีคุ้ย
ตายนะ
ไม่ตายเว้ย
อ่อนแอชิบหาย
เด็กกบได้ double buff ขึ้นมาทำไง
นี่แน่
ถ้าเกิดกบมันเกิดแล้วใครจะไปสู้กบวะ
กบได้ดับเบิลบัฟ ไม่มีทางไอ้เหี้ยไม่มีทางที่กบจะเกิดไอ้สัตว์
เอาแล้วมึงฆ่าตัวอะไรอ่ะ
ฆ่ากบ
แล้วกบมันเกิดอยู่ปะ
ไอ้เหี้ยออกเวล4ชนะออกเวล7แต่พ่อมึงตาย
I sleep,
โอ้แม่งโหดไอสัตว์
wake, I
มันกระจอกหมาฝั่งตรงข้ามเห็นยืนตีไม่กดเชี่ยอะไรเลย
กาก เวล7ได้ไงวะร่างปั๊มมัน
มันมี passive อะดิเฮียกูสู้หมีไม่ได้อะ
ไอ้สัตว์ยืน สู้ๆนะ
They made me to stop magic, and yet I hate it.
จะต้อง เว้ย
คีบดันเข้าป้อมอีกแล้ว
เรียบร้อยกลับบ้านออกของ
เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าเป็นราคากับซาย่าไอ้สัส
แล้วเห็นเป็นตัวอะไรอ่ะ
I'm supposed to be a saint.
ตัวเหี้ย
What?
ตอนแรกเห็นเป็นทวิต
Not so sure.
<laughs> กูบอกได้ไงวะ
ทวิตฮัลโหล
เอาเวทที่หน้า
เฮ้ยจริงๆเนี่ยกูเอาราคาเหรอวะ
กูก็ราคามึงเลย
ห้องอันนั้นคนละราคาแล้ว
ลำคาญ
ห้องน้ำทำพิษจริงๆ
ห้องน้ำทำพิษ
Ah, the world goes
เอดี
กวกดาบปาก
by in
ยิงดิ
ฟ้าดีกว่าเดี๋ยว แก๊งเลนไหนดีนะแก๊งเลนบนดีกว่า
ขอไล่จานเนาะ
กำลังไปแล้วเว้ยเพื่อนรัก เจ้าองค์ฝั่งนู้นแม่งกากกาก
มึงคิดว่ากูสู้ได้เหรอ เฮ้ย passive มารีอยู่
ได้
passive รีอยู่
เนี่ยถ้าเป็นกู
ห้องนอไอ้สัตว์
I don't
double kill อ่ะโดย support
มึงเดินเร็วๆดิ
ไม่มา
แหมมันกลับบ้าน
ไอสัตว์แม่งไปละแม่งไปละกลับถึงบ้านแล้ว
แก๊งแทนแล้วกัน ไม่ใช่หรอก
ไม่มาสนใจเลยล่างเลยเหรอ
passive มารีอยู่
I might be poison. That doesn't mean my heart.
โอ้โหสัตว์วิ่งช้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่น่าแฟดเลยเพื่อน
กูจะฝัดต่อยไอ้เหี้ยไม่โดน
ว่าวแดกไอ้เหี้ย
กูแม่งดูคลิปเยอะไปไอ้สัตว์
Justice!
มึงคิดว่ามึงจะเป็นแบบว่าท่านพระเจ้า
มอนเทสอะมอนเทสไอสัตว์ตึ้ม
มอนตาเลเต
กระโดด กระโดดทุบโดน
ได้
<laughs> I like buying
แต่มันไม่มันจะกดทำไมว่าแล้วกูจะแก๊งไงอะ
ไม่ต้องแกงเนี่ยมันก็ฟาร์มไปง่ายดี เอ้ยสัตว์ทำไม step มันดีขึ้นวะ
เฮ้ย เฮ้ย
Out of my head.
บอกว่าสัตว์
แหมกูดูบล็อกบล็อกเยอะเกิน
บล็อกบล็อก อันนี้บล็อกบล็อกบู
<laughs>
ดูบล็อกบล็อกเยอะเกิน
ไอ้สัตว์
อันนี้หมา
สุดยอดว่ะสุดยอด
Which way's the
แน็กซื่อเลยสัตว์
Nice เลย ระวังเทรส กูไม่มี teleport
Wait,
โอ้ยมีเหมือนกัน
มึงไม่มีอยู่ละปกติปะวะ
อ่ะเหรอ
กูก็ไม่มี teleport อะสัส
Mad!
มนุษย์ป่า
ใช่ไม่มี teleport
ใช่เมื่อกี้ ชอบช็อตเมื่อกี้มากเลยมาฟักเกอร์
เล่นเองชอบเองด้วยนะ
ก็กูชอบมากเลยเฮีย ฝัด ทุบไอ้เฮีย
So, what do you people do when you're not fighting?
เฟี้ยว
ไม่รู้ว่ากูชอบพี่ภูคนเดียว
โคตรเฟี้ยว นี่
<laughs> ได้ปะวะ
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ได้
โอ้
ปาเบื่อ
กากไอ้สัตว์
They just don't have always.
ดีเหี้ยอะไรของมึงนะ
กำลังเดินเพื่อน
50กูรออยู่คุณเห็นเมื่อกี้
เอาจาก
สัตว์
What the fuck โอ้ยแฟดไง
กูกะว่ามึงทุบใช่ไหมแล้วกูก็กระโดดทับไปเลยอีกครั้ง
ไอ้สัสไอ้แม่งแฟด
มันไม่สวยเลย
ไอ้ชื่อ
Must be some powerful magic around here.
แม่งไม่สวยเลย
ฟาร์มดีกว่า
อ่อน โคตรอ่อนแอ
ฟาร์มดีกว่าไอ้สัตว์เลย ปวดหน้าปวดตา
มึงดูยาโซ่เราไล่ดิ
What
ไอ้เหี้ยไล่อย่างนี้
fuck กูจากแกงมิดเลนไม่ให้มันเกิด ไป แจกคิวมัน
The guy that made me.
อีกไอ้เหี้ยเนี่ยน่า
ไม่ใช่คือมันลึกไปไงแล้วแม่งโดนอีกในแล้วแม่งโดนป้อมตี
เมื่อกี้แดน่าเดินมันจะปากกูทำอะไรกันปาก ระวังแดน่าหายอย่าหาย
ไม่กดอันติไม่กดอันติวะ
ว่าละ
เอ้ยคุยเอ้ย
ว่าแล้วไง
เชี่ยหมีกัดกู
Whoa!
กูเกือบตาย
I didn't know I had a tail.
มีกันหูป่ะ
What the fuck You are silly
อย่าเจอ
โอ้ควยเอ้ยแม่งเวล5เวล6กันหมดแล้วกูมัวแต่เดินหาวิธีเดินแก๊งจนลืมฟาร์ม โคตร double น่าเซ็ง
น่าสงสารนี่
To battle!
โคตรเพนตาเซ็ง
ป๊าบป๊าบ
It's not easy when everyone looks up to you.
โคตรน่าเป็นตะเซ็งฮะ
ไดนานี่ เป็นอุลตร้าแมนปะ
เออน่าจะใช่แหละ
นั่นก็ใช่นะ สัตว์เดินเร็วๆดี โอ้ยิงยิบหายกู
ไอ้เหี้ย ไม่กดสเกียร์
ไม่ซับแม่งแล้วสัตว์ โผล่มากูไปช่วย
ไอ้เหี้ย
แม่งไปซับโอะแล้วไอ้เหี้ย
ทำไม
Who wants to get protected?
โอแม่งไม่โอแม่งเห็น ADC ไม่กดตะเกียงไม่หนีไปซับโอะเลย
กูก็เป็นนะเว้ยบางทีเวลากูเล่นเทแล้ว AD เป็นเหี้ยไม่รู้ไม่ยอมกดตะเกียงเนี่ย
มันน้อยใจนะเว้ยมันมีความน้อยใจอยู่ในตัวมึงไม่เข้าใจ
เอ้ยไม่เป็นกูถามเลยมึงไม่กดตะเกียงไว้สัตว์กดตะเกียงไม่เป็นเหรอเออกูตอนกูเล่นเทกูเป็นงั้นอะ
Doesn't come with
ตอนนี้เทกูจะ7
passive
instructions.
แล้ว
passive รับเปล่า
เทกูจะเวล เทกูจะเวล7อยู่แล้วเนี่ยเฮียคือ
บาลัสที่ขายเหี้ยอะไรสัตว์
ทำไมของกู
ตะเกียงให้ก็ไม่กด
ไม่ดูโง่เง่าอย่างวะ
เดี๋ยวกูซับวอลลัสเองกูเก่ง
งงเต่าไปแล้วตุ่น ฟาร์มไปสัตว์
เฮ้ยโอโอโดนโอโดนโอโดน
โอ้โหเล่นแล้วไป
โอแฟดโอแฟด
มึง เฟซทำไม
เดี๋ยวเราควายอย่างเงี้ยฮะไอ้เย็ดแค่เฟี้ยวอ่ะ
เกิดไปช่วยดิไปช่วยกันดิ
กูกำลังไปอยู่อย่าเสีย double kill ให้มัน
สวย
เวล4ว่าโชว์ไอ้สัตว์กูเก่ง
เอาตรงๆตอนแรกกูจะกดอันติเฮียกดไม่ติด
ไอ้เหี้ยตอนแรกสกุลยันติกูลาดได้3 kill แล้วไอ้เหี้ยมาฟักเกอร์
แล้วสี่กูก็โชว์แล้วนะ
เวล4กูว่าจะโชว์อยู่ดีละกูเก่ง
แม่งมันเทที่ผาย
แต่ตอนนี้มันตาแห่งมน
Tragedy is worse when you can do nothing about it.
เขต
ไอเชี่ยเวลตาม
จะไปแก๊งละกันเพื่อนกำลังเดินอ่ะ
กูว่าสู้ยากว่ะ แต่กูว่าสู้ได้
เออ สู้ไปเลยไม่ต้องกลัว กระจอกพวกเนี้ย กดเจ็บแล้ววะ
มาฟักเกอร์ ไม่เอานะ
สวยสวย
เวล4กูจะโชว์
เวลสี่กูก็จะโชว์ กูไม่มีเวลอ่ะ
ไอ้สัตว์มาดิ เชื่ออะไรเล่นราคาไม่เป็นในสอง
มันก็
โลเคลียร์วอร์ดหน่อย
ออกสแกนและมาฟักเกอร์
โตไม่เคลียร์วอร์ดเหรอ
เราไม่จำเป็นต้องเคลียร์อะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
เราจะไปเคลียร์กับไอ้ไดนามันน่าจะเอามังกรหรือเปล่ากูจะเอามังกร กูไปแก๊งโอ
เดี๋ยวไปปักมังกรให้
เออใช่ใช่ใช่มีปัญหาละ ปักว่ามังกรไว้ก่อน
มีปัญหามากกว่าตรงมังกรก็คือเลนกลางแหละเฮียจะบวกกันได้
ในการเข้าห้องอ่ะ
มอนเทสดิมอนเทสดิ
หนึ่งดิรอเอโอแม่งเลือดเหลือนิดเดียวเองเดี๋ยวไปมอนเทสรอแดน่าแม่งรอซ้อนต่างหาก
กูมี
สปอร์ตลาคารกำลังวิ่งไปนะจ๊ะ ไดน่ารอซ้อนเหรอสัตว์อดีตกูซ้อนเอง
วัด
ระวังโดนตำรวจจับไว้ซ้อนสามอ่ะ ได้ปะวะ
เดินอ้อมหลัง
ไม่ได้ไม่ได้
ยากไปเหรอ
ยากยาก ลำ
ว่ามันง่ายนะ
โอ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ย
เทรดมอนเทรดไอสัตว์มอนเทรดมาแล้ว
พิซซ่า
ยาโตโอ AIS 3G เหี้ยชื่อเฮียอะไรเนี่ย
ให้กูลาดเว้ย นะเวล4กูโชว์นะฮะ เทพ ตอนนี้กูเทพ
เยสเบสเทสเบสเทสมาแล้วเบสเทส
เป็นเทพเจ้าไอ้เหี้ยหลบไป
เอาเฮีย
เอ้า
มึงจะหลบไม่หลบเนี่ยแดน่า ไม่หลบเดี๋ยวบันไดป้อมสลับ
มึงพิมพ์มาเลยควยทีมกาก
เฮ้ยมาว่ะ
ไอ้เฮียแม่งหมีแม่งกดอันติใส่กูอีก หมีแม่งห้า
หนีมึงห้าวเหรอได้เดี๋ยวเจอกูมึง หวาดมาใช่ไหมกูจะอ้อมหลังแบบไกลโบ
ไม่มีหวาดไม่ เลย
แบบนิรันดร์หนีเข้าป้อมไปก่อนนิรันดร์ เราเดินอ้อมแล้วนิรันดร์
มึงกดตะเกียงดิ
ใครคือนิรันดร์วะ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยดีไปไหน เอา แล้วมึงเอาแล้ว
I always wonder what lies
มึง
ไดน่าแฟด
แฟดแน่นอน
beyond this land.
แฟดแน่นอนอ่ะอาจจะโอ้ยกูกำลังจะไปรอล้างข้างหลังเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอดไปหนู
แม่วะ
อดไปหนู
รู้เลยมันต้องแฟดแน่ๆ น่าเสีย
เบสเพชรออกของแปลกว่ะ
แม่งหลับตาเล่นแล้วโอม
ไลท์ออฟ
เป็นกูออกของวิ่งเร็วเว้ย
กู
ออกของที่ทำให้วิ่งเร็วอ่ะ กับ
ตกทำไมเพื่อน้
กับไอ หวาดอัดหวาดแยกเออ
เป็นกูจะออกของทำไมวิ่งช้าไป
It's time to move.
ไม่วะ
ออกทำไมวะ
Boss.
ขอคนที่อะไรวะ
มีแต่ของทำไมวิ่งช้า
เดี๋ยวว่ะ ไปเคลียร์เลสแป๊บหนึ่ง
เคลียร์เล่นเริ่มตอนเลยนะ
แปะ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 
ม
เดี๋ยวเออีได้
teleport มี teleport
จริงเหรอ
It's hard to be a star
โอ้โหว้าว
when you've got a soul.
เดี๋ยวกู
กิน
กูก็ว้าว
โชว์
น้ำวะ
เหมือนกัน
How to เอาอันติแล้วเอามังกร มา ปั๊บปั๊บ
นี่ข้ามด้วยนะ
กูไม่เอาตีชอบฆ่าเลยอะ
เอ้ยโอ
I am not going back on the pedestal.
ลากมาโอลาก มาเดี๋ยวกูไปช่วย
แม่งลากมาหมดเลย ไม่อยู่ไอ้สัส
What the motherfucker ตายเลยมึง
จัดการ
เรียกก่อนเลย จะ
สวยสวยสวย
ตายห่ากันหมดเลยกูไม่ได้
เปิดมังกรเปิดมังกร
ไปเปิดมังกรต่อ
ป้อมบนเสียว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ย ไอ้สัส
เอาป้อมกลางในป้อมกลางดิ
ไม่ท็อปไม่แตกหรอกซ้ำไม่แตกหรอก
ไอ้เอาให้มันป้อมกลางแรกไปก่อน
ทั้งกูทั้ง mid lane ไอ้เหี้ยไม่มีใครใช้บูเลยแล้วกูจะแจกบูให้ใครอะเนี่ยไอ้สัส
ให้กูไอ้สัส
แจกบูให้ตัวเองไง cooldown เพิ่มขึ้นสุดยอด cooldown ยังไม่เต็ม
ให้เทสดีกว่านะ
เคสแม่งอยู่สล่างเลยสัส
Worthy of
สวยสวยกันบนไว้กันบนไว้
อ้าว
เดี๋ยวกูกลับ บ้านกัน
I've seen much. Not sure I understand it, but
กลับทำไม
เค
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้
เคบล็อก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 ตายบล็อกบล็อกตายสัตว์บล็อกบล็อกบู
ตายที่หน้ามึงอ่ะ
เย็ดเชียตายที่หน้ามึง
ไม่มีวันเว้ย อ๋อเก่งขนาดนี้ตายได้ไง
มันไม่เอ
Not today ไอ้สัตว์
Come with instructions.
อ
เนี่ยขนาดเวลตามทั้งสองเวลยังฆ่าได้เลยเนี่ยไอ้แบบ
บล็อกบล็อกบู
Your team has destroyed a turret.
ไอ้เหี้ยตันว่าว
วารัสกูไปแล้วสัตว์วารัสกูไปแล้ว
ไปปะ ไม่
คุณรัฐบอก support กากนะครับ
support แม่งมัวจะเอาบู
Let's move. I've got people to inspire.
support ได้ดีที่สุดแล้วเว้ย
best support Thailand ไอ้สัตว์
world เลยดีกว่าเล่นงี้
หมี support อะ
ไอ้บูฟเล่นดีกว่าบูฟแบบเวสไซล่า support ไอ้เหี้ยแม่งไซล่าเก่งมากเลยเห็นนี่ทุกคนที่แม่งแข่งกับ SKT ไม่ต้องแบนไซล่าเว้ย
People vanish,
บูฟเล่นทีหน้าแหกไอ้เหี้ย
and new ones take their places.
กูแบน ทีโม่ถ้าเกิดกูแข่งอ่ะ
พอ
กูโกเฟเกอร์หยิบ
ก็เฟกเกอร์หยิบไอ้เหี้ย
ที่ป้อมกูเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งออกบิวอาคาดาตะนี่ว่ามิเลเราอ่ะแม่งออกบิวอาคาดาตะแต่บิวนั้นมันใช้ top lane ไอ้สัตว์เอ้ย
เล่นได้เหมือนกันแหละไอ้สัตว์
กูหนึ่งหนึ่งยาโอโดยไม่มี ulti ให้ดูเลย
มันช่วยเสริม mobility ได้
ที่ป้อมกูเหรอ
ปั๊บ ปั๊บ
แล้วมันได้เลือดได้ไงบิวนั้นนะ
ไปไหน มึง เอาเหรอมึง
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายแล้วกู
ลาก่อยเฮีย
ไอ้เหี้ยกระโดดข้ามไม่ได้ไอ้สัตว์ทีเหี้ยกระโดดไม่ติดไอ้พ่องตาย
ลาก่อย ลาก่อยลาก่อยลาก่อย
KO กันเลยทีเดียว
KO
ทีนี้กูกดกระโดดกดไม่ติดไอ้พ่อมันตายกระโดดข้ามมันที โอ้ยแกแบบเวฟพออะไรเงี้ย
วรัต
บอด
วรัตหนูจะสู้โดยไม่มีเราเหรอ
อาจจะ
เว้ย
เฮ้ยมืออะ
แก้แค้นการแก้แค้น
ไอ้เฮ้ยวาบวาบวาบไม่มี
น่ารอดด้วยเว้ยไอ้สัตว์ The Best Place Thailand ไอ้สัตว์
มึงกำลังจะไม่รอดแล้วถ้ามึงจะเล่นเล่นเล่นอะไรของมึง อ๋อรอดละ
ข้างล่างนี่ก็สู้กันยัง
ถ้าเอ็นดีกูตายนะเออ
กูตีป้อมไอ้สัตว์
นี่เด็ด เนสู้
แดน่ายังมีบูอยู่เปล่านะ
หากว่าไดอาน่ายังมีบู
เนสู้ไอ้สัตว์ ดับเบิลบ็อก ดับเบิลบัค ดับเบิลบ็อกตกอยู่ที่วารัสแล้วสัตว์
เป็นการถ่ายโอนบัฟ
ดับเบิลบัคสัตว์รู้จักว่า
ดับเบิลปักปักไงเล่นไม่ได้เลย
ดับเบิลบัคก็ สุดยอด
ไนซื่อ
เดี๋ยวเทค
ป่าไถป่า
โอโอสู้แล้วโอจังหวะนี้โอตีโอโอตีโอโอได้โอโอได้โอไหมโอตีโอเรียบร้อยโอได้โอครับ
บอดี้สแลมไอ้เหี้ย
โอแฉลมนั่น
ตอนนี้
skill นะไม่ใช่เหรอ skill ของอะไรวะ
จากการสัตว์
นั่นแหละ ที่มันเป็นนักร้องป่ะเป็นวงเพลงอ่ะ
เรียนมาดิ
ใช่ใช่
ช่วยกันหน่อย
เจใจ
ไอ้สัตว์เฟล เฮ้ย เฮ้ยแดน่าทำแบบนี้ได้ของแบบนี้เขาว่าไงวะเฮ้ยเฮ้ยจุดมาแล้ว
เจใจมาหน่อย
ไงล่ะไงล่ะได้กันครบแล้วล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้โห โต๊ะมึงใช้ทุกอย่างเลยเหรอ
เออต้องยัดทุกอย่าง
ไอ้เชี่ยรักกัน
เอาคิวไหมเอาคิวไหม
โอ้ไอ้เหี้ย
น่าสงสารบล็อกกู
ไอ้เหี้ยไอ้กูอะไรแกโดดข้ามกำแพงในสัตว์ลางกันพุ่งมา
บล็อกกูน่าสงสารสุดเลยอ่ะ
น่าสงสารที่หายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
ไหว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 
การเทรด
ไว้จ้า เฮ้ย น่าจะแบบ
เอาเชียกระโดดเข้าไปอีก
เฮ้ยเยโด
เออ
อ๋อเฮ้ยเยเช่
ให้มันหาดูเลือดหน่อยก็ได้ก็สู้ได้มั้งเนี่ย เจ็ดเข้
ไอ้เยเช่ อ่ะตาย
วารัสวารัส วารัสวารัสวารัส
มาลากู
Been to many places, so I might as well.
หมอเทสไม่ตายได้ว่ะ
แชมเปี้ยนอะไรโดนกล่าวหาว่าฆ่าตัวคนโดน ช่างแม่งเหอะ
โดนกล่าวหาว่าฆ่าอาจารย์
แชมเปี้ยนอะไรถูกกล่าวหาว่าโดนฆ่าคนสุดท้าย
เขาก็คือ
What this is.
ไม่เว้ยแชมเปี้ยนอะไรถูกกล่าวหาว่าฆ่าอาจารย์เว้ยนั่นก็คือไอ้เฮียยาสุโอะเว้ยแล้วยาสุโอะคิดว่าใครฆ่าอาจารย์
ทีโม
นั่นก็คือริเวนเว้ยริเวนเว้ยเพราะริเวน
ทีโม
ulti แม่งเป็นสายลมไม่ใช่
ก็ไม่รู้
เป็นเนื้อเรื่อง
แชมเปี้ยนอะไรโดนกล่าวหาว่าฆ่าคนสุดท้าย
Always end up in the center of everything.
วาลาด ได้ปะวะ
มุกแบบ ไม่ได้เลยเพื่อนนะ
เฮ้ยเพื่อน
เสียใจด้วยนะ
อ้าวไปแม่
ทำไมกูเล่นปั้นจังวะ
<laughs>
หรือพวกมึงนี่เส้นแข็งไอ้สัส
กูเส้นแข็ง
เส้นอ่อนนะเว้ย
พี่ไนท์เล่นมุกทีนี่กูขำแบบ
The best.
ขำหายใจไม่ออก
<laughs>
ใช่กูไม่ใช่พี่ไนท์ไง
ไอ้
กูมันคือไอ้โต๊ะ ผิดใช่ไหม
เดี๋ยวไปเอา
ไปเกียงล่างดีกว่า
แข็งมากเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรกูจะฟาร์ม อย่ามายุ่งกูกูจะฟาร์ม
One people
มาดึงให้แล้วให้ได้นะจ๊ะ
เอ้ยมีคนไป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 
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้ลาดไอ้เหี้ย
สวยไอ้สัตว์พอกูกราบกูกราบกูซะ
พอกูลาดพอกูลาดด้วยกาบกู
แอซิดกูก็ไม่ได้นะ
มึงมันอ่อนแอพวกหนู อ่อนแอชิบหายเลยกู
อ้าว
อ้าวเชี่ย
อ้าวเชี่ยยอมแพ้งี้
จีจี
โอ้
ต้องได้เอสแล้วอ่ะ
อ่อนแอ